มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะฮะ โอ้วันนี้ทำเวลาดีนะตรงเวลาเป๊ะเลยนะ จอดบ้านแฮด สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีน่าจะก่อนเวลาหนึ่งนาทีด้วยนะฮะ <laughs> ตามเวลาจะห้าเจ็ดนะฮะ โอ้วันนี้พี่ฮิแรงดีนะฮะ ตรงเวลาเป๊ะนะฮะ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารที่เดินทางมาทางขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดมือของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ สี่หนึ่งแปด รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
ออกห้าแปดนะฮะออก สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะฮะ น่าจะไปเจอฝนข้างหน้านะฮะเพราะว่ามืดตึ๊บเลยนะ <laughs> วิ่งเข้าหาฝนนะฮะสี่หนึ่งแปดวันนี้ครับ